โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมากันต่อเลยนะครับ เรื่องงานรีโนเวทบ้านอาคารที่ทุกคนควรรู้นะฮะนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะฮะ เดี๋ยวมาต่อกันใน อี พี ที่เจ็ดเลยนะครับ อันนี้ก็ถึงขั้น เก็บงานแล้วฮะ ช่วงที่เก็บงานนะครับ ก็มีติด curb อันนี้แก้ curb แก้อะไรไป แล้วก็จะติด เดี๋ยวจะตกแต่งนิดหน่อยนะฮะ ช่างก็เก็บงานอยู่ด้านข้างนะฮะ จะเห็น ตัวฝ้าที่เราปิดเดี๋ยวนะฮะ ให้ดูนิดนึง curb ปิดขอบด้าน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 ปลาย ด้านข้าง มีฝ้าปิด มีล็อก เดี๋ยวจะปิด curb ตัวนี้ ตัวนี้ที่สั่งแก้ไข เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแก้นะฮะ ให้มันสวยงามวันนี้นะครับ มีท่อ มีเก็บสีขอบน้ำมัน อันนี้ เก็บสีเหล็กเนี่ยมาคุยกันก็ได้นะฮะ อันนี้เหล็กเก่าเนี่ยเป็นท่อเก่านะฮะ เป็นงานชุบเกาไนท์ทำงานเก็บสีเหล็กก็คืองานต้องอใช้ขัดก่อนนะฮะ จะใช้เครื่องขัดใช้กระดาษทรายขัดก็แล้วแต่ขัดก่อน เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ควรรู้คือต้องทาน้ำยานะฮะ น้ำยารองพื้นเนี่ยจะเป็นน้ำยาเหมือนน้ำยาประสานจะเป็นกาวเหนียวๆนะฮะ เหมือนน้ำยา หรือไม่ก็ทาพวกน้ำยารองพื้นปูนเก่าก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วก็ทาพวกสีน้ำมันจริงๆมีน้ำยารองพื้นของตัวเหล็กเหมือนกันนะครับ เป็นการทาเคลือบแล้วก็ แล้วก็ทาพวกสีกันสนิมก่อนรอบนึงก็ได้นะครับ แล้วก็ทาสีจริงนะครับ มันก็จะช่วยยืดอายุ พวกเหล็ก แต่พวกนี้มันอยู่ กลางแจ้ง outdoor เนี่ยมันจะร้อนชื้นร้อนชื้นตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะมีพวก สารเคมีอะไรกัดกร่อนเนี่ยมันก็จะมีการสึกหรอตามอายุของมันเหมือนกัน แต่เราสามารถยืดอายุของมันไปได้อีกหลายเท่าตัว บางที่เนี่ยทาไปใหม่เนี่ยปีสองปีก็หลุดร่อนแล้ว แต่อันเนี้ยเราจะช่วยเรื่องอายุของมัน ถ้าทำเราทำงานสเปคที่ดี ทำการเคลือบ ทำการขัดอะไรที่ดี เริ่มการชุบ ที่ดีก็คืออันนี้นี่เราใช้ทานะ แต่ของใหม่เราชุบนะฮะ อันนี้เราเอาใช้ทา มันก็จะ หลายปีเลยฮะ กว่าที่จะมีปัญหาและจริงๆประมาณสีมาสักสี่ห้าปีหรือว่า สองสาม ปีนะฮะ จริงๆก็เริ่มเก็บได้ แล้วมีเวลาเก็บเองก็ได้ฮะ เอาสีเบอร์เดิม รู้รหัสเบอร์เดิมมา อันไหนที่มัน หลุดร่อนหรือว่าอะไรมีสนิมเราก็ ใช้กระดาษทรายถูๆหน่อย แล้วก็มาเก็บ เก็บไปเก็บมาเนี่ยมันมันสีมันก็ texture มันก็จะจะหนาขึ้น แต่ว่า หนาโดยแบบไม่ได้แค่ว่ากัดกร่อนหรือชื้นนะฮะ หนาโดยเป็นเนื้อเดียวกันผลึกเนี่ย มันก็ช่วยได้ อย่างผมเนี่ยของผมเก็บเองทาปัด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  ก็อยู่มาได้เป็นสิบยี่สิบปีแล้วฮะ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลย ค่อนข้างดี ก็ ดูไว้นะฮะ เรื่องงานเหล็ก เรื่องการเก็บงานสี การทาสีเหล็กเป็นยังไงนะครับ โดยเฉพาะเหล็กที่มันอยู่ด้าน outdoor นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ ก็อันนี้ก็โอเค เก็บงานค่อนข้าง เริ่มเนียนแล้วฮะ นะครับ มีการตกเนี่ยฮะ ก็เก็บด้านในนะครับ ด้านโครงมีการเก็บงานฉาบอันนี้เป็นประตูที่เห็นเป็นนี่ฮะ มีประตูเป็น ยู พี วี ซี ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวนี้จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่จะเป็นคล้ายๆเป็นไฟเบอร์กลาสนะฮะอันนี้จะก็จะจะดี กว่ารุ่นนี้ด้วยนะฮะแต่ตอนนั้นยังไม่มีอันนี้ก็ถือว่าดีนะฮะเป็น ยู พี วี ซี นะฮะเราก็เก็บเป็นบานเลื่อนนะฮะเพื่อจะได้เนื้อที่นะฮะอันนี้เป็นบานสไลด์เลยนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเรื่องโคมไฟนะฮะอันนี้เป็นโคมไฟก็ ค่อนข้างสวยงามจะมีโคมโป๊กกลางแล้วก็จะมีเป็นดาวไลท์ด้านข้างนะครับ อ่านี่เปิด test เรื่องแสงนะฮะ ก็โอเคสวยงามครับอันนี้ก็เป็นราคาที่ผมเสนอเรื่องปูลามิเนตนะฮะ อันนี้เป็นงานก่อนทำงานนี้เราทำงานแบบด้วยนะฮะเราไม่ได้แบบมาโชว์เดี๋ยวถ้าไง ผู้สนใจหรือยังไงเนี่ยอยากได้คอนเซปต์แบบเดี๋ยวเราจะ ลงไปในอีกคลิปหนึ่งนะฮะก็ถ้าใครต้องการเนี่ย ก็ โพสต์มาในคอมเมนต์นะฮะว่าอยากดูแบบบ้าน renovate แบบนี้เป็นยังไงคันเก่าแล้วมีการออกแบบแบบไหนยังไงเดี๋ยวเราจะ เปิด shop drawing ให้ดูนะฮะว่าเราดีไซน์เนี่ยสเปคยังไงที่มัน ออกมาเป็นแบบต้นแบบที่โอเคนะอีกงานหนึ่งที่ที่ลูกค้า happy มากทางเราก็ชอบมีคนมาดูเยอะมากเลยอยากได้แบบนี้นะฮะถ้าเขามีงบเขาก็อยากจะทำกัน หลายคนมากเลยฮะอันนี้ถ้าใครอยากจะได้ shop drawing ดูไว้เดี๋ยว ผมจะมาเปิด ให้ดูกันนะฮะแล้วก็มาคุยเรื่อง แบบดีไซน์ shop drawing เป็นยังไงเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบเราก็จะไม่รู้เลยว่า concept guideline เราเนี่ยจะทำงานเนี่ยจะเป็นแบบไหนยังไงเนี่ยเราจะไม่รู้เอาหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย พอเรามีแบบเรามา คุยกับ concept ลูกค้าว่าเราควรเป็นยังไงเราจะมีการแนะนำหรือลูกค้าต้องการแบบไหนการใช้งานเสร็จ เรามาคุยเรื่อง concept เรามาจอยกันแล้วก็เราปรับแต่งงานมันก็จะออกมาลงตัวกับลูกค้าที่ต้องการใช้งานจริงบางที่สวยแต่ใช้เขาไม่ได้ใช้งานไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เท่านั้นนะฮะอันนี้คือต้องสวยด้วยแล้วเขาต้องใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ก็มาปรับเรื่องดูเรื่องแบบมาคุยกัน ความผิดพลาดนี่ก็จะเกิดขึ้นได้น้อยมากนะครับโอเคก็ลูกค้างานออกมาดีมากนะฮะเนี่ยลูกค้าตอนหลังเนี่ยพอเราเสร็จอันนี้มีการเพิ่มเติมอีกต่างหากนะครับลูกค้าเนี่ยอยากจะได้ส่วนที่จะเพิ่มคือว่าเขาออกมาแล้วเขาบอกว่าเป็นยังไงเดี๋ยวคุณพัดช่วยดูซิตรงนี้ก็สวยแล้วแต่เขาอยากได้พื้นที่จัดสวนอะไรเงี้ยอยากต้องการร่มเป็นสกายไลท์ผมก็บอกอืมอย่างนั้นเป็นงี้นี้ดีไหมออกมาเป็นอันนี้ผม sketch freehand นะ <laughs> คือผม มีฝ่ายดีไซน์ออกแบบเนี่ยเป็น architect จะออกแบบได้สวยกว่านี้แต่วันนั้นนั่งคุยผมก็สเก็ตคร่าวๆเขาเขา get idea แล้วว่าโหคุณพัดโอเคคิดได้เร็วมากแล้ว concept โอเคเลยผมก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำเป็น อ่าเป็นอ่าเป็นโครงโครงหลังคานะฮะเป็น roof แล้วก็เป็นเป็น skylight เนี่ยออกมานิดนึงนะฮะที่สะท้อนแสงอาจจะเป็นโพลีคาร์บอเนตอะไรก็ได้นะครับดัดโค้งขึ้นมาเขาบอกโอ้ดีไซน์ concept ดีมากเลย แล้วก็ช่วยต่อมาเขาจะได้ร่มตรงนี้ฮะเราก็ชอบอะไรสีอะไรแล้วก็วางต้นไม้อะไรได้ร่มนะฮะแล้วก็จะกันสาดในตัวด้วย แล้วก็มีมีพื้นที่ส่วน indoor และ outdoor ด้วยนะโอ้โหเขาแบบถูกใจมากว่าเออโอเคเลย เพราะบางทีเนี่ยเขาก็นึกไม่ถึงทางผมนี่ก็มันก็ไม่ใช่ว่ามันมันเผอิญมันมันแล่นเข้ามาในหัวพอดีเลย แล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยจากเมื่อกี้เนี่ยตรงที่เป็นหน้าต่างตัวเนี้ยนะฮะเนี่ย ที่ด้านนอกเนี่ยเดี๋ยวนะมีไม่เอ่ยรูปเมื่อกี้อ่าไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูรูปต่อไปนะรูปเก่าๆคงมีฮะ ผมก็เลยอ่าเนี่ยฮะไม่เห็นด้านนี้โอเคเนี่ยฮะเป็นแปลนนะฮะเดี๋ยวเราดูอาจจะมีรูปอ่าเนี่ยฮะผมก็จะดีไซน์ยื่นออกมาเป็น curve เห็นไหมแล้วเป็นครึ่งวงกลมตัวนี้ฮะ เขาบอก concept ดีมากเดี๋ยวจะทำต่อนะฮะโอเค เดี๋ยว เอามาดูแค่นี้ก่อนนะฮะที่เขาจบมาเนี่ยเป็นยังไงจบในใน job แรกนะฮะ โอเคครับเห็นไหมฮะ โอ้สวยคนละเรื่องเลยฮะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมมีอ่า before after นะฮะก็คือก่อนทำมาหลังทำให้ดูนิดนึงนะส่วนภายนอกแล้วเดี๋ยวจะมีส่วนภายในให้ดูด้วยนะว่าโอ้โหมันคนละเรื่องเลยออกมาได้สวยงามมากถูกใจลูกค้ามากเลยโอเคเขาก็เล่นตัดโทนได้โอเคนะฮะยังมีเข้มนิดนึงมีสว่างนิดนึงนะฮะตัดโทนเอาโทนฟ้านะฮะซึ่งก็เด่นเลยพอจบนี้บ้านหลังนี้ไปจากบ้านซอมซ่อเก่าๆนี่กลายเป็นบ้านสวยเด่นไปเลยนะครับ ดูต่อไปนะครับโอเคค่อนข้างสวยงามเลยฮะอันนี้มีกั้นแผงที่กั้นด้านข้างเขาอยากจะได้ได้ไปส่วนตัวนิดนึงเพราะด้านข้างนี่เขาทำพวกร้านค้าขายอาหารนะฮะ พวกควันพวกกลิ่นพวกอะไรนี่ก็ได้ step หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตกแต่งด้านหน้าคราวนี้ ก็สวยกิ๊บเลยทั้งหลังนะฮะแล้วก็จะมีพวกท่อที่ผมจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นลายที่สวยงามอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วแต่จริงๆถ้าด้านตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมนี่ผมว่าจะสวยงามมากกว่านี้แต่ก็ บางอย่างเขาก็อยากจะได้เป็นสไตล์แบบเดิมวินเทจนิดหน่อยใช้งานได้ดีโอเคครับตอนนี้ก็ จากเดิมนี้ก็สวยขึ้นมากแล้วฮะโอเคเดี๋ยวก็อันนี้ยังไม่ได้เก็บเดี๋ยวจะมีเก็บความเรียบร้อยอีกนะฮะ มาดูด้านข้างอันนี้ก็มีทำกระถางให้ด้วยนะฮะปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะฮะเดี๋ยวเขาจะต้นไม้อันนี้ มาจัดสวนอะไรเดี๋ยวนี้ก็ตกแต่งด้านข้างนี่ฮะดูด้านในนะฮะ พื้นที่ด้านในที่จะมีที่เราเห็นที่ผมไม่เห็นว่าที่ล็อกจาก อี พี เก่าที่ว่าล็อกเทปาเก้เดี๋ยวต้องใครยังไม่ดูก็ไปดูตามใน อี พี เก่านะฮะที่ผมลงไว้นะฮะอันนี้เป็นไงฮะขัด แล้วก็เคลือบสวยงามมากเลยฮะอันนี้เดี๋ยวมีกั้นนะฮะมีมี curve มีกั้นมีปูอะไรก็จะสวยงามกว่านี้เยอะมากเลยนะครับ อ่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวดูภาพโดยรวมก่อนนะครับนี่ฮะอันเก่า จากเดิมนะฮะ นะครับนี่ของเดิมนะฮะดูนะฮะก่อนทำและหลังทำนะฮะเดี๋ยวจะจบ อี พี นี้ไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องของการรีโนเวทที่ผมบอกมาหลักๆมีหลายข้อฮะทยอยทยอยบอกว่า มันควรจะมีอะไรบ้างเป็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ให้ดูเพราะว่าบางอย่างนี่มันก็สำคัญอย่างงานที่งาน structure หลักๆที่ผมบอกไปนะแล้วก็บางเรื่องเนี่ยให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองดูว่า เราถ้าเราจะทำเนี่ยเราควรที่จะเน้นอะไรอะไรยังไงสเปคอะไรที่บางส่วนที่ที่ ผู้รับเหมาหรือช่างเขาไม่บอกเราว่าอะไรแต่ว่าเราควรเน้นอย่าอย่าปล่อยข้ามปล่อยผ่านนะครับและอย่ามาเอาเรื่องราคาถูกๆแล้วไปทำแล้วก็จะมีปัญหานะฮะเราอย่าไปเน้นจริงๆเราไม่ควรยึดติดเรื่องราคานะฮะราคา จริงๆราคาจ่ายแพงแต่ต้องได้ดีนะฮะโอเคแต่ไม่ควรที่จะไปกดราคาถูกนะฮะจะจะไม่มีคุณภาพนะฮะหรือเราอยากจะได้ราคาถูกแต่เราก็ต้องยอมรับสภาพว่าโอเคเขาทำถูกแต่แต่คุณภาพเนี่ยมันก็ตามราคานะฮะค่อยว่าไปนะครับบางอย่างก็ปรับได้บางอย่างก็ต้องตามนั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาคอยติดตามในคลิปต่อไปแล้วเราจะมีลงอีกหลายเรื่องให้พี่ๆน้องๆดูเรื่องงานก่อสร้างนะฮะ เรื่องนี้ของ อี พี พวกนี้เดี๋ยวจบ อี พี ที่เจ็ดก่อนเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าผมจะต่อใน อี พี ที่แปด เก้าสิบไหมนะฮะเรื่องของงานรีโนเวทนะฮะอาจจะเป็นหลังต่อไปหรือหลังนี้ให้ดูอีกนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยติดตามรับชมต่อไปกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ